เราดูพี่ๆตลกในทีวีเฮ้ย อยากเป็นแบบนี้ว่ะ คือ เด็กคนอื่นเนี่ยจะมีแบบเป็นพวกทหารโตขึ้นอยากเป็นทหารอยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจ แต่ผมนี่โตขึ้นผมอยากเป็นนายก ผมอยากเป็นนายก
ยืนเฉยยืนมองหน้าแม่ค้าไงหน้าแม่ค้าหน้าตาดี ช่วยกันครับพี่น้องประชาชนโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยนะ สาธุขอให้ใหญ่เท่านี้นะ
อะไรท่านใหญ่
ขอให้ไส้กรอกใหญ่เท่านี้เวลาขาย
ใช่เด็กผมเป็นใครวะ ผมก็ยังไม่รู้ <laughs> คือผมก็เป็น ศิลปินคนหนึ่ง เป็นศิลปินที่ ร้องเพลง ตอนกลางคืน ร้องเล่นเต้นรำเล่นลิเกด้วยรับงานตลกด้วย อะไรด้วย มาอย่างนี้โดยตลอด ใช่ครับทำงานอย่างนี้มา เกือบ15 ปี ประมาณไม่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไปแจมกับเขา ก็ คณะนี้หาก็เราก็ไปเล่นด้วยก็พอมีพื้นฐาน เพราะว่าคนพ่อคนแม่ก็ไม่ใช่ลิเกนะครับ พ่อ คุณแม่ก็ไม่ครอบครัวก็ไม่ใช่ลิเกไม่ใช่ทางพ่อก็ไม่ใช่นักร้องพ่อก็ไม่ได้มาทาง สายศิลปินสายอะไรแต่ตัวเองรักชื่นชอบ ก็เลย ได้มีโอกาสได้เล่น
ไปร่วมแจมต่างๆอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ คณะดังนี่เคยไปก็จะมีคณะของ ใครที่อยู่โคราชเนี่ยจะรู้จักวรต้อศรีมนคร ใครที่รู้จักคณะภาคกลางนี่ก็ล่าสุดที่ผมได้ไปร่วมเล่นกับน้องๆ ที่เคยร่วมงานกันนั่นก็คือสองเทพบุตร สุดที่รัก น้องแน็กกี้น้องนีโน่แล้วก็น้องนายเดอะคอมเมเดี้ยน ได้มีโอกาสได้ไปเล่น ผมเป็นคนอยุธยาครับโดยกำเนิดเลยก็คือเกิดที่อยุธยา คนอยุธยาก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ผมนี่นะคือกำเนิดเกิดมาจากลูกแม่ค้า คนหนึ่งที่ชื่นชอบ ในการแสดงตลก คือตั้งแต่เรียนมาเนี่ย ไม่เคยมี ความรู้ในการเรียนในสมองเลย คือเราเกิดมาเนี่ยคือ เราดูพี่ๆตลกในทีวีเฮ้ย อยากเป็นแบบนี้ว่ะ คือ เด็กคนอื่นเนี่ยจะมีแบบเป็นพวกทหารโตขึ้นอยากเป็นทหารอยากเป็นหมออยากเป็นตำรวจ
ครับ
แต่ผมนี่โตขึ้นผมอยากเป็นนายก ผมอยากเป็นนายก ผมโตขึ้นผมไม่อยากเป็นทหารไม่อยากเป็นอะไรอย่างที่เด็กๆคนอื่นเป็น ผมอยากเป็นตลก อยากเป็นนักแสดง คิดแค่นี้
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่แบบ จำความได้เวลาแถวๆบ้านมีงานอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็จะขายค้าขายคุณแม่อยู่อยุธยาคุณแม่จะค้าขายกุ้งเผาปลาเผา ที่ตลาดกลางอยุธยาตั้งแต่เด็กเลย แม่เป็นช่างเสริมสวยด้วยค้าขายด้วย ก็ เวลาเขามีการแสดงอะไรก็จะคอยไปนั่งดูไปอยู่บนเวทีชอบชื่นชอบ อยากจะเล่นอยากจะเป็นอยากจะเอ้ย อยากจะแสดง ก็ กำเนิดเกิดมาก็จากลูกแม่ค้านี่แหละ แล้วก็เดินสายประกวดร้องเพลง ชอบในการร้องเพลง ชื่นชอบในการแสดงทำอะไรก็ได้ให้มีคนดูอ่ะ
ครับ
ชอบ อ๋อ ถึงมีผมก็ไม่ไป ถึงมาผมก็หนี เอา ผมก็ไม่รู้ เขาจะมาคุยหรือจะมาอุ้มผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่อาจ
ผมละ
จะเป็นอีกหนึ่ง ตำแหน่งที่อาจจะได้เข้าใกล้การเป็นนายกนะ
อ๋อ ผม เป็นนายกของผมแบบนี้ดีกว่า อย่าไปชวนผมไปทำอะไรเลย ผมไม่ ผมกลัวคุณเอ้ยไม่ใช่ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่า ผมไม่ยุ่งดีกว่าแต่เราก็
เล่นๆครับ
เราเล่นๆขำๆล้อเลียนแบบนี้ มันต้องเท้าความก่อนเพราะว่าผมเล่นตลก
ได้
ผมเล่นงานตลกแล้วก็มีพี่ชายคนหนึ่งที่ รู้จักกันมักคุ้นกันแล้วก็ได้เคยได้ร่วมงานกันนี่แหละไม่ได้เคยร่วมงานกันเลยพี่ตุ้มเม้ง
อื
พี่ตุ้มเม้งนี่ก็คือหนึ่งในศิลปินตลกที่ ดึงผมเข้าไปเล่นด้วย ดึงผมเข้าไปเล่นด้วยแล้ว พี่ตุ้มเม้งเนี่ยเป็น ผู้จัดการงานคอนเสิร์ตของพี่เท่งเถิดเทิง ก็ได้เลยได้รู้จักกับ พี่เท่ง มีโอกาสได้คุยกับพี่เท่ง ช่วงที่พี่เท่งหนีออกจากบ้าน ถ้าพี่เท่งไม่ทะเลาะกับเมีย ผมคงไม่ได้เข้าไปเล่นในชิงร้อยชิงล้าน เอ้า อันนี้เรื่องจริงนะครับมันเขาเป็นเรื่องจริง
ครับผม
เรื่องจริงที่เขา หนีออกมาจากบ้านแต่ ผมได้มีโอกาสได้มา คลุกคลีแล้วก็อยู่กับแก ช่วงที่แกมีปัญหา
ฮะ
นิดหน่อยแกก็ออกมาปลีกวิเวกด้านนอก ปลีกวิเวกด้านนอกก็เลย ได้พูดคุยแกก็เลยถามว่าเฮ้ย กูอยากเอามึงลองไปเล่น สักเทปหนึ่ง
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปเล่นในชิงร้อยนะ เหมือนฝันนะ
ครับ
เหมือนฝันของตลก ผม ไม่รู้นะว่าเป็นความฝันของหลายๆคนหรือเปล่าที่ อยากได้มีโอกาสได้เล่นกับสามช่า
อืม
พอวันแรกที่ผมได้ไปยืนตรงนั้นผม รู้สึกว่า เฮ้ย มันฝันแล้วเนี่ย เราฝันมาโดยตลอดว่าเราโอกาสครั้งหนึ่งที่เราเล่นกับซูเปอร์สตาร์ทั้งสามพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่ง
ยากอยู่ใช่ไหม
ยากจริงๆแล้วก็ผมก็ผมทำได้ ผมได้มีโอกาสยืนกับพี่ๆเขา
ถือว่าเป็นโชคดีของเราด้วยไหมฮะ
โชคดีครับส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้หลายๆคนเริ่มจะรู้จักแป้งฝุ่นละ
อืม
เริ่มจะรู้จักแป้งฝุ่นละ หลังจากผมได้มีโอกาสเคยไปประกวดรายการ The Comedian Thailand ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะได้มีโอกาสได้ไปเล่นอยู่ในชิงร้อยชิงล้าน
เราก็อยู่ในแวดวงตรงนี้มาอยู่แล้วเฉียวๆมาอยู่เรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ตอนที่ได้เล่นครั้งแรกเลยฮะรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ จะตื่นเต้นมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าตื่นเต้นไปมันก็จะเล่นอะไรไม่ได้ เราปล่อยตามสบายเราเล่นตามสไตล์ของเราเลย ยืนนิ่งๆ
แค่นี้ก็ขำแล้ว
ใช่ เอา character ความหน้าที่เราเหมือนมึนๆเมาๆถามเมาไหม เมา <laughs> อยู่ชิงร้อยชิงล้านมา ประมาณ10ประมาณ7เทป
7 เทป
7 เทปครับก็ ไม่ได้อยู่ต่อ ไม่ได้อยู่ต่อก็เนื่องจากหลายๆหลายๆอย่างด้วยทาง นักแสดงที่เขาเยอะขึ้นเขาอาจจะ ต้อง ให้เรา drop ก่อน ถ้ามีโอกาสคงจะได้ไปเล่นอีกถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาส
เราไม่ได้เป็นเซ็นสัญญาหรือว่า
ไม่ได้เซ็นครับไม่ได้เซ็นไม่ได้เซ็น
นักแสดงอะไรในสังกัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เซ็น
สัญญาใช่ปะ
ประมาณนั้น ครับน่าจะเซ็น ส่วนใหญ่ก็จะเซ็น น้องๆเขาก็จะเซ็นกันมีน้องๆเจนใหม่ ที่ได้มีโอกาสเข้าไปเล่น
ครับ
ครับผมก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ ได้มีแค่มีโอกาส แต่คน ผู้ชมจำได้
แล้ว
ติดตา
ได้เข้าไปแล้ว
ครับผมก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ ได้มีแค่มีโอกาส แต่คน ผู้ชมจำได้
แล้ว
ติดตา
ได้เข้าไปแล้วเราไม่ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่หรอฮะว่าขอเซ็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่พอเราแบบว่าเราถูก drop ออกมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่นะครับถามว่าตอนผมรู้สึก โอเคไหม ผมรู้สึกโอเคไหมก็ ตอนแรกก็เสียใจแหละ
อืม
คนจำเราได้เยอะแล้วก็แต่ คือใจหนึ่งคือเราคิดว่าเราดีใจถึงจะ ไม่ได้อยู่กับพี่ๆเขาต่อไม่ได้เล่นกันต่อแต่เราดีใจที่ครั้งหนึ่ง เราก็คิดว่าครั้งหนึ่งเคยได้มีโอกาสเล่นกับพี่ๆเขาแล้วก็คิดอยู่ว่าถ้ามีโอกาส นะครับผู้ใหญ่คงจะ มองเห็นแล้วก็ คงจะให้หยิบยื่นโอกาสให้อีก
มากเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
น่าเสียดายก็ไม่เป็นไรครับ มีโอกาสครับมีโอกาสก็ยังได้ไป นั่งทานข้าวเวลา ก็มีโอกาสได้เจอกับพี่ๆเขาตลอดเพราะว่าเวลาไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญ
อืม
งานสมาคมตลก
ครับ
งานอะไรก็แล้วแต่ผมตอนนี้ผมก็ยังเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของวงพี่เท่ง
อ๋อ
เวลาพี่เท่งออกงานต่างจังหวัดงานนอกมีงานคอนเสิร์ต ผมก็ยังได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เท่งอยู่ ถามว่าก่อนเจอโควิด
ก่อนเจอโควิด
ก่อนเจอโควิดก็ ผมก็ ร้องเพลงได้วันละ400 300 400ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็พอ คือ ใช้วันต่อวันเงิน
อืม
วันต่อวันไม่มีเงินเก็บ
อืม
ไม่ค่อยมีเงินเก็บงานก็ มีบ้าง นานๆครั้งนานๆ ทีนานๆครั้งเพราะว่า ด้วยเศรษฐกิจด้วยงาน ตลกก็น้อย
ฮะ
แล้วก็งาน ใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหาร ผับที่ผมได้มีโอกาสไปร้อง คืนละที่วันละที่ ก่อนโควิดนะครับ งานผมเยอะเฉยเลย ช่วง ผมก็งง คนอื่นไม่มีงานผมทำไมมีงานก็ไม่รู้
ดีจัง อืม
ด้วย คลิปด้วยแหละครับ
อ๋อครับ
ด้วยคลิปแล้วทำให้คนรู้จักผม ในคลิปของลิเก
อืมอืมอืมเห็น
ที่เล่นกับพี่เท่งนั่นแหละครับก่อนโควิดก่อนที่ทาง
ครับ
รัฐบวมเนี่ย รัฐบาลเนี่ย เขาเริ่มบวมๆแล้วอักเสบหน่อย ก่อนที่รัฐบาลเขาจะประกาศให้อยู่ที่บ้าน ในช่วงโควิดห้ามออกจากบ้าน เพลินคลิปผม ได้มีโอกาสไปเล่นกับพี่เท่งก่อนที่จะประกาศ โควิด
อืมครับ
ก็ ผมเชื่อว่าหลายๆบ้าน หลายๆคนก็ดูคลิปนี้ ในช่วงเวลาว่าง
อืมอืมใช่ครับใช่
เลยกลายเป็นกระแส และทำให้คนรู้จักผม เยอะมากขึ้นคลิปนั้น รวมๆที่คนดูก็ ไม่ว่าจะแชร์ว่าจะ TikTok Facebook Page
ครับ
YouTube ที่เอาไปรวมๆก็ เรา หลายเกือบ100 ล้านวิวนะ เกือบ100 ล้านวิว
ช่วงนั้นก็เลยทำให้เรามีงานขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับตรงนั้นก็เริ่มมีงานเริ่มมีงาน มาสอบถามเรื่องจะไลฟ์สดเนี่ยอยากให้ไลฟ์สด
อืม อ๋อ
ทำเสียงเนี่ย
ฮะ
แล้วพูดสินค้าเขาเนี่ย ได้เท่าไหร่อยู่บ้านอยู่ห้อง เราก็ยังมี เงินที่จะ เลี้ยงตัวเอง มีเงินที่ในช่วงโควิดอ่ะช่วงภัยโควิด ใน2 เดือน2 เดือน ก็ไลฟ์สดได้ไลฟ์สด
ต่อเข้ามา
เยอะมาก
เยอะมากเลย
เยอะมากครับงานโชว์ตัวก็มีเยอะ งานตลก งาน จะเป็นแนว MC DJ แล้วก็งานลิเกก็ยังมีเข้ามาแล้วก็ร้องเพลง ก็ทำได้หมดนะครับ
อืม
ทำเป็นทุกอย่างแต่ไม่เป็นสับปะรด ไม่เป็นอย่างเดียวสับปะรดเยอะกว่ามากเยอะกว่ามาก
วันหนึ่ง
มี
กี่งานเลยฮะ
วันหนึ่งประมาณ ตกได้ประมาณที่เมื่อคืนนี้ก็3 งาน อย่างเมื่อคืนนี้3 งาน เคยมีครับ เคยมีครอบครัว
มันก็เป็นโสดไปเลย
ใช่ครับเคยมีครอบครัวเคย อันนี้ไม่ได้บอกใครนะว่าเคยมีลูกสาว2 คนที่จะดูแล หลังจากนั้นก็ ช่วงก่อนเนี้ยมัน ชีวิตผมนี่แบบ มรสุมอะ ก่อนที่ผมจะ ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์ มรสุมหนักมากหนักมากเรื่องการเงิน เรื่องชีวิตคู่ คือแบบ แย่มากแย่ถึงขั้น เฮ้ยเราไม่มีอะไรเลย แต่คนที่เคยอยู่กับเราเนี่ย เห็นว่าเราไม่มีอะไรเลย ก็ต้องเลือกคนที่ดีกว่าดราม่าทั้งนั้นกู
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็มีครับมีคุยเรื่อยหน้าตาดีอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับ ผมก็เลือกธรรมดาครับธรรมดา
สำเร็จแล้วนะ
ยังครับ
ยัง
ยังครับอีกเยอะอีกไกลแล้ว อีกอย่างคือ ยังมี งานที่เราคิดที่อยากจะทำอีกเยอะ
ครับ
ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ทำนี่ก็คือเพลง ซิงเกิลเพลงอยากทำเพลง ให้คนได้จำได้เพราะว่าหลายๆคนก็เคยเห็นแป้งฝุ่นร้องเพลงแป้งฝุ่นเอ้ยแป้งฝุ่นเสียงดีทำไมไม่ทำเพลง ก็ผมอยากคิดอยากให้ ทำแบบดีๆไปเลยเราไม่ได้ทำขอไปที ทำครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องทำให้ดี อยากให้คนจำได้อยากให้คน ได้ฟังเพลงเรา แบบดีๆใช่น่าจะแต่งเองเป็นงานเพลง
เองทำอะไรเอง
ถ้าทุกคนอยากฟังก็ เป็นงานเพลงชื่อว่างานเพลง ออกไปซะเถอะ
ในเพจของ YouTube แป้งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพลงชื่อเพลงออกไปซะเถอะ ก็ไม่ได้บอกใครนะครับไม่ได้หมายความว่าอะไร
ออกไปดูเพลงเราอะไร
ออกมาฟังเพลงเราดีกว่า
เราทำของเราเองลง YouTube เลย
ไม่มีทำเองครับลงทุนเองลงช่องเราเอง ตอนนี้ต้องขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ Bright TV
ครับ
ที่มีโอกาสได้นำเสนอคลิปแล้วคนก็รู้จักเยอะ
ครับ
หลายๆทางขอบคุณคนที่แชร์คนที่ไลค์แล้วก็คนที่เข้ามาติดตามทำให้ตอนนี้ก็ยอด sub นี่ก็จะ 800,000 ละ 800,000 sub ของ ช่วงเวลาใน3 เดือน 3 เดือนที่ผมทำ YouTube แล้วทำช่อง YouTube มา ก็เกือบ 800,000 sub ก็ จะมีบ้าง ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ถามว่าในวงการบันเทิง มันจะไม่เต็มตัวหรอกครับก็จะมีหลายๆช่อง ของยูทูบเบอร์หลายๆคน จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
แบบไปให้เป็นแสดงเป็นนักแสดงรับเชิญอะไรเงี้ยมีไหมฮะ
เป็นรับเชิญรายการต่างๆของ YouTube ของทางเคเบิลทีวี ของหลายๆแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นอาจจะไปอยู่ในหน้าจอทีวี นะครับ บางคนก็บอกเฮ้ยเคยเห็นแป้งฝุ่นในทีวีทำไมไม่เข้าไปในทีวี ดีแล้วครับที่เห็นในทีวีถ้าเห็นในตู้เย็นก็วิ่งกันชิบหายไปว่านะ